บทที่ 2จำนวนนับ6ถึง9นะครับเรามาดูจำนวนนับ6ถึง9กัน จากรูปเราเห็นไหมครับมีเสือกี่ตัวครับมีเสือกี่ตัว น้องนักเรียนนับหน่อยนะครับ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับ6ตัว มีดอกไม้กี่ดอก6 1 2 3 4 5 6 6ดอกนะครับมีเครื่องบินกี่ลำ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมครับ คุณครูก็จะเขียนแทน ว่า จำนวน6ว่า อาราบิกก็จะเขียน นะครับแทนเลข6นะ ส่วนตัวเลขไทยก็จะเขียน ใช่ไหม6แทนตัวเลขไทยใช่ไหมครับ7นะครับ7เราก็จะแทนอาราบิก นะ เลขไทยก็จะเขียน ใช่ไหมครับเวลาเขียนนะ8นะครับ8นะครับจำนวนนับ8ก็คือ นะครับ เนาะอันนี้อาราบิกนะครับส่วนไทย เขียน หัวมันก่อนนะครับ เลข8นะครับ จำนวน9นะครับ จำนวน9เห็นไหมครับ อันนี้คือ9ไทยใช่ไหมครับ เนาะ ฝึก น้องๆก็ฝึกหัดเขียนกันเยอะๆนะครับจะได้เสียงคล่องๆสวยๆนะครับ อาจจะได้เสียงสวยกว่าคุณครูอีกนะครับ มาดูนะครับจำนวนนับ1ถึง9และ0ใช่ไหมครับ ก็จะมีแทนตัวเลขนะครับแทนภาพสิ่งของมีส้มอยู่1ผลมีส้มอยู่2ผลใช่ไหมครับมีส้มอยู่3ผล มีส้มอยู่4ผลมีส้มอยู่5ผลใช่ไหมครับ ส้มอยู่6ผลก็จะแทนด้วยตัวเลข7ผล8ผล9ผลใช่ไหมครับ มีส้มอยู่0ผลใช่ไหมครับก็แทน0เข้าไป นะครับนี่ก็คือจำนวนนับตั้งแต่0ถึง9นะครับน้องๆ ฝึกเขียนให้เยอะๆนะครับ เนาะฝึกนับฝึกเขียนให้เยอะๆนะครับเรามาลองนับกันเลยนะครับ บอกครูได้ไหมครับว่ามีกรรไกรกี่เล่ม นะครับมีกรรไกรกี่เล่ม มีกรรไกรกี่เล่มครับ1 2 3 3เล่มใช่ไหมครับ3เล่มเนาะใส่3ลงไปเลย นี่แหละครับมีแกะกี่ตัว1 2 3 4 5 5ตัวใช่ไหมครับ เนาะ มาก นะครับเรามาดูนี่ครับเหรียญรางวัลกับถ้วยรางวัลเห็นไหมมีเหรียญอยู่กี่อันครับ1 2 3 4 5 6มีเหรียญอยู่6อันเนาะ มีถ้วยเหรอครับ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับ เสร็จพอจับคู่กันเห็นไหมครับ นี่นะครับจับคู่กันเนาะ1 2 3 4 5 6นะครับจับคู่กัน จะเห็นว่าถ้วยรางวัลเรา เหลือ1ถ้วย ที่ไม่มีเหรียญรางวัลคู่กันใช่ไหมไม่มีเหรียญคู่เนาะ มีแต่ถ้วยแสดงว่า ไม่เท่ากันแล้ว แสดงว่าอะไรครับถ้วยรางวัลมากกว่าจำนวนเหรียญอยู่1ใช่ไหม1ถ้วยเนาะหรือจะบอกว่า เหรียญรางวัลเราเนี่ยน้อยกว่าถ้วย อยู่1ก็ได้นะครับ หรือเราจะบอกว่าอะไรครับ บอกว่าอะไร บอกว่าอะไรครับเหรียญของเรามี อะไร มี6ใช่ไหม6ถ้วยมี7ใช่ไหม6น้อยกว่า7ใช่ไหมครับหรือจะบอกว่าถ้วยรางวัลมากกว่าเราก็จะบอกว่าถ้วยรางวัลมี7อัน มากกว่าใช่ไหม6ใช่ไหมครับ7ครูเขียนอย่างนี้ก็ได้เนาะหรือจะเขียนแบบ หรือจะเขียน7แบบนี้ก็ได้นะครับเขียนแบบนี้เนาะ นี่ก็ได้ใช่ไหม แสดงว่า7มากกว่า6ใช่ไหมครับ บอกครูได้ไหมครับว่า จำนวนของสิ่งของที่มากกว่าทางด้านซ้ายมือ จำนวนใดนะครับมีค่ามากกว่าซ้ายมือของคุณครูเห็นไหมครับ วันนี้เนาะ รูปซ้ายมือของเรามีจานกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 7นะครับมีจานอยู่7อันอันไหนมีมากกว่า ทางซ้ายมือ1 2 3 4 5 5มากกว่า7ไหมครับไม่มากเนาะ ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 6มากกว่าไหม ไม่มากใช่ไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับ รูปที่3คือหรือรูปคอควายเนี่ยมีจานอยู่8อันแสดงว่า ภาพคอควายมีมากกว่าทางด้านซ้ายมือก็คืออะไรครับ8มากกว่า7ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราคือตอบอะไรครับ คอควายเลยนะครับ ภาพใดมีจำนวนสิ่งของน้อยกว่าภาพซ้ายมือนะครับ ครูจะข้อสุดท้ายแล้วกัน ข้อนี้เนาะ นี่นะครับมีแก้วกี่ใบซ้ายมือของเรา1 2 3 4 5 6 7 8 9ใช่ไหม9อันเนาะอันไหนครับอันไหนมี น้อยกว่า1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้มี8เนาะถูกเขียน8ไว้เดี๋ยวลืม8อันนี้มี9ใช่ไหมครับอันนี้มี9มี8มี9เนาะ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9เหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้มีอะไร1 2 3 4รูปที่คอควายมี4ใช่ไหม อันไหนครับอันไหนน้อยกว่า อันนี้เท่ากันใช่ไหม น้อยกว่าก็คือ8กับ4ใช่ไหมครับตอบกอไก่และก็ คอควายใช่ไหมครับ